อังกฤษ ฝรั่งเศส แคนาดา สุดทน ประกาศคว่ำบาตรอิสราเอล หากไม่หยุดโจมตีปาเลสไตน์ วันที่ 20 พฤษภาคม 2568 อยู่กับดิฉันค่ะ ธนวัฒน์ วังชากร bigwar ผ่าโลก ไม่ปกติแล้วนะคะ ความคืบหน้าสถานการณ์สู้รบในปาเลสไตน์ล่าสุด พันธมิตรของอิสราเอลไม่ทนแล้วค่ะ ออกอาการและเนทันยาฮูประกาศอิสราเอลจะยึดครองกาซาทั้งหมด ไม่สนหน้าอินหน้าพรหมใครทั้งนั้น สั่งเดินหน้ากวาดล้างชาวปาเลสไตน์ทั้งในกาซาและเวสต์แบงก์อย่างดุเดือดโหดร้าย แต่ต้องยอมปล่อยให้ขบวนรถช่วยเหลือของ UN นะคะ เข้าไปช่วยบางส่วน เพราะว่าสหรัฐกดดัน เนื่องจากทรัมป์ไปรับปากกับฮามาสว่าให้ ส่งเชลยที่มีสองสัญชาติมากันอิสราเอลคนสุดท้ายแลกกับการที่ยอมส่งความช่วยเหลือให้ปาเลสไตน์อิสราเอลก็เลยยอมแต่ไม่ยอมเต็มที่นะคะยอมบางส่วนการทรมานคนปาเลสไตน์ทั้งเด็กผู้หญิงคนชราให้อดน้ำอดอาหารอดยาที่สำคัญโจมตีโรงพยาบาลรัวๆติดกันเลยนะคะก่อนหน้านี้ก็โจมตีโรงเรียนผู้หญิงโรงเรียนเด็กผู้หญิงคนตะวันตกถึงจะชอบอิสราเอลแค่ไหนก็เริ่มรับไม่ไหวประชาชนลุกขึ้นมาต่อต้านรัฐบาลตัวเองแม้จะโดนจับก็ยังมีกระแสต่อต้านวันนี้รัฐบาลยุโรปซึ่งเป็นพันธมิตรอิสราเอลออกหน้ามาต่อต้านแล้วนะคะภาพภาวะทุพโภชนาการของเด็กๆกาซาผู้หญิงและคนแก่และคนป่วยมันแสนจะน่าอเนจอนาถนะคะและมันปิดบังไม่อยู่แม้ว่าอิสราเอลจะพยายามล็อกเป้าสังหารสื่อใครใส่ชุดเพรสน่ะไม่เหลือถึงแก่ชีวิตทั้งนั้นสมาคมสื่อนานาชาติออกมาเปิดเผยว่าศึกล้างเผ่าพันธุ์ปาเลสไตน์โดยอิสราเอลนี้สังหารนักข่าวในพื้นที่ไปแล้วกว่า300คนมากกว่าสงครามโลก2ครั้งรวมกันเวลานี้แม้แต่พันธมิตรที่เหนียวแน่นของสหรัฐอิสราเอลอย่างอังกฤษฝรั่งเศสแคนาดาสุดทนนะคะออกแถลงการร่วมและประกาศจะคว่ำบาตรอิสราเอลอย่างครอบคลุมและเป็นรูปธรรมหากอิสราเอลไม่หยุดโจมตีทางทหารอย่างหนักต่อชาวปาเลสไตน์และไม่ปล่อยขบวนการมนุษยธรรมไปช่วยชาวปาเลสไตน์แม้อิสราเอลจะเมินนะคะแต่การต่อต้านของนานาชาติมันคุกรุ่นร้อนแรงขึ้นทุกวันคุค่ะ action เรื่อยๆมีข่าวทุกวันการก่อสงครามยืดเยื้อและขยายวงสงครามเพื่อนบ้านทำให้นักลงทุนเรียกว่าในอิสราเอลและข้างนอกที่คิดจะลงทุนเทแล้วค่ะ ทิ้งอิสราเอลแบบไม่มีวันหวนกลับแหละ มีการโยกเงิน มีการอพยพย้ายประเทศแบบถาวร พยายามเชิญชวนนะคะ เผยแพร่ทางออนไลน์ ให้จับจองที่อยู่นิคมใหม่ ปรากฏว่าไม่ได้รับการต้อนรับค่ะ ยิงกันตุ้มตามใครจะมา แถลงการร่วมของยักษ์ใหญ่ยุโรปนะคะ ของ 3 ประเทศเนี่ยระบุว่าเราคัดค้านการขยายปฏิบัติการทางทหารของอิสราเอลในฉนวนกาซาอย่างหนัก ความทุกข์ทรมานของผู้คนในฉนวนกาซาเป็นสิ่งที่ไม่อาจยอมรับได้ การประกาศเมื่อวานนี้อิสราเอลจะอนุญาตให้ส่งอาหารในปริมาณพื้นฐานเข้าฉนวนกาซามันไม่พออย่างยิ่ง ต้องเปิดทั้งหมด เราจะไม่ยืนนิ่งเฉยในขณะที่รัฐบาลเนทันยาฮูดำเนินการอันเลวร้ายนี้ หากอิสราเอลไม่หยุดการรุกรานทางทหารครั้งใหม่ และยกเลิกข้อจำกัดในการให้ความช่วยเหลือด้านมนุษยธรรม เราจะดำเนินการตอบโต้อย่างหนักอย่างเป็นรูปธรรมต่อไป ขู่แรงนะคะ แต่วันเดียวนะ วันพรุ่งนี้ก็จะเห็น action หนังสือพิมพ์อิสราเอลฮายอมออกมารายงานอีกว่ารัฐมนตรีต่างประเทศของสหภาพยุโรป EU นะคะ เรียกประชุมด่วนในวันอังคารนี้แหละ หารือเกี่ยวกับการระงับข้อตกลงร่วมมือระหว่างสหภาพยุโรปและอิสราเอล เรื่องนี้ส่งผลสำคัญต่ออิสราเอลนะคะ ไม่ใช่แค่ภาพพจน์ แต่มันหมายถึงเม็ดเงินที่สนับสนุนช่วยเหลือ ไอ้ 38,000 ล้านที่สหรัฐให้เปล่ากว่าอิสราเอลทุกปีให้มาแล้วตั้งแต่ต้นปีป่านนี้คงหมดไปแล้วแหละ ถล่มหนักขนาดนี้ ซื้ออาวุธมากขนาดนี้ การทูตก็ว่ากันไปนะคะ แต่การทหารในสมรภูมิกลุ่มต่อต้านในกาซาและเวสต์แบงก์สู้แหลกค่ะ ขัดขวางอิสราเอลที่จะยึดเบ็ดเสร็จ วันเดียวบึ้มยานเกราะของอิสราเอล 3 คัน ดับทหารราบอิสราเอล 20 ในคานยูนิส เบตลาเฮีย และเจนิน แรงเดือดนะคะ ที่สู้กันมาเป็นสัปดาห์แล้ว สื่ออิสราเอลรายงานเอง สอดคล้องกับฝ่ายต่อต้านที่รายงานตรงในเทเลแกรม บอกว่าที่คานยูนิส นักรบต่อต้านวางกับดักทุ่นระเบิดโจมตีทหาร IOF ย่านอบูฮาดาฟในพื้นที่อัลกรารา ทหารราบของอิสราเอลเสียชีวิตและบาดเจ็บจำนวนหนึ่ง ตัวนี้ไม่ทราบจำนวนนะคะ เพราะว่ารบแล้วก็ต้องหลบทันที กองทัพอิสราเอลประกาศการเสียชีวิตของจ่าสิบเอกกองพันวิศวกรรมที่ 602 ในระหว่างการสู้รบในฉนวนกาซาตอนเหนือ พร้อมกำลังพลอีก 4 ราย อันนี้กองทัพประกาศเอง นักรบต่อต้านซุ่มโจมตี IOF ในพื้นที่อัลอาตาตรา ตะวันตกของเบตลาเฮีย ทางตอนเหนือฉนวนกาซา อันนี้ใกล้เวสต์แบงค์นะคะ แต่ยังถือว่าอยู่ตอนเหนือของกาซา โจมตียานเกราะอิสราเอล 3 คัน ปะทะกองกำลัง IOF ดับทหารราบอิสราเอลกว่า 6 นาย สื่ออิสราเอลรายงานว่าทหารจากหน่วยรบพิเศษกว่า 10 นาย ได้รับบาดเจ็บระหว่างปฏิบัติการทางทหารในฉนวนกาซา มีทั้งบาดเจ็บสาหัสและบาดเจ็บปานกลาง รวมๆแล้วนี่ก็กว่า 20 นะคะ ในส่วนที่ไม่รู้จำนวนว่าไปแล้วเกินหมวดแล้ว การสังหารหมู่รายวันที่กาซาและเวสต์แบงก์ยังคงดำเนินต่อไปค่ะ มีแต่นักรบกลุ่มต่อต้านเท่านั้นที่ยืนหยัดต่อสู้กับอิสราเอลขวางสุดจิตสุดใจ ที่สำคัญเยเมนกลับเป็นประเทศอาหรับประเทศเดียวทั้งที่เป็นประเทศเล็กและยากจน แต่ใจใหญ่กล้าหาญค่ะ ลงมือต่อต้านอิสราเอลด้วยมาตรการทางทหารอย่างเข้มข้น ต่อเนื่องไม่หยุดเลย พูดจริงทำจริงไม่ลีลากำลังยกระดับการโจมตีอิสราเอลทั้งทางบก ทะเลและท้องฟ้า ใครไม่สู้ เยเมนสู้ค่ะ